สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ สำหรับค่ำนี้เนาะพาชมความน่ารักนะคะ ของสามแสบนะคะ ลูกแมวบนหลังคานะคะ โตแล้วน่ารักจัง สวัสดีค่ะทุกคน พบกับหนูสามตัวอีกแล้วนะคะ ตัวกลางชื่อมีสุขนะคะ ส่วนตัวซ้ายมือของผู้ชมคือปังปังนะคะ ขวามือก็คือมีตังจ้า อากาศเย็นๆได้กอดแมวนี่มันอุ่นจริงๆเลย เขาเพิ่งตื่นนอนกันนะคะทุกคน พี่นาก็เข้ามาแกล้งเขาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เจอกันเลย วันนี้เพิ่งจะเข้ามาหาน้องเนาะ โอ้โห นอนหลับกันอยู่ พี่นาก็มาปลุกเขานะ นี่ขยำแบบนี้เลย ตัวนุ่มมากเลยมีสุขเนี่ย ตัวนุ่มนุ่ม หนูชื่อมีสุข หนูจะขี้อ้อน จะขี้อ้อนกว่าใครเลยนะสำหรับมีสุขนะ หนูชื่อมีสุข ยาย ยายอย่าขยำหนู <laughs> น่ารักมากๆเลย สำหรับมีสุขเขาจะขี้อ้อนค่ะ จะทำยังไงกับเขาก็ได้ นอนหงายก็ได้ จะกอดจะฟัด ไม่ขัดขืนเลยนะสำหรับมีสุขเนาะ เขาจะตัวนุ่มน่ารักค่ะ ขี้ประจบนะสำหรับน้องมีสุขเนาะ อันนี้คือปังปัง ปังปังจะอ้วนกว่าเขานะคะ ตัวจะนุ่มนุ่ม ปังปังค่อนข้างที่จะ ซนมากๆเลยค่ะ แต่ก็น่ารัก ปังปังจะตาเล็กกว่าเขาค่ะ จะเล่นอย่างเดียวแหละเนี่ย สำหรับปังปังนะ แต่เขาก็น่ารักค่ะ ปังปังก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีสามสีที่หลังด้วยนะคะ ตัวนุ่มนุ่มค่ะ สำหรับอากาศเย็นๆแบบนี้น่ากอดจริงๆเลย ยายปล่อยหนู ยาย หนูจะไปเล่น จะไปสักพึดเห็นไหมเนี่ย เห็นสองตัวนั้นเล่นอยู่นะ อันนี้คือ มีตังจ้า มีตังนี่จะซนมากเลย ตัวนี้จะหล่นจากหลังคาตัวแรกเลยนะคะเนี่ยล่วงหลังคาลงมาเลยเนี่ย สำหรับมีตังเนี่ยจะซนกว่าพวกเลยค่ะ แล้วไม่ยอมให้ค่อยให้อุ้มเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ชอบให้อุ้มนะคะสำหรับมีตัง ถ้าอยากจะมาหาก็มาเองนี่จะต้องจับทีเดียว3ตัวอย่างนี้เลย โอ้โห หลายโลเลยค่ะทุกคน 3ตัวเนี่ยหนักอึ้งเลยค่ะ โตมากแล้ว เขากินอาหารแล้วนะคะทุกคน พี่นาให้น้องกินอาหารเม็ดแล้วนะ กินได้ทุกยี่ห้อไม่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็กินหมดค่ะ ข้าวก็กินนะคะ ปลาทูอะไรกินหมดนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่นาจะให้เป็นอาหารเม็ดมากกว่านะ ก็จะบำรุงขนเขาด้วยนะคะ ส่วนข้าวหรือปลาทูนะคือให้เขาได้ลิ้มลองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเลี้ยงอาหารเม็ดมากกว่านะคะ ไปแล้วกระโดดไปแล้วสำหรับปังปัง เหลือแต่มีตังนะคะ ซ้ายมือผู้ชมคือมีตังนะคะ ขวามือคือมีสุขนะคะ มีสุขจะแบบว่าสีออกส้มๆนะคะ <laughs> น่ารัก เนี่ยมีสุขจะอยู่กับพี่นานานมากเลย ให้อุ้มยังไงก็ไม่พยายามหนี <laughs> ปล่อยยายปล่อยหนู <laughs> มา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  มาให้อุ้มซะดีๆ ก็จะมานั่งเล่นกับเขาเวลาหนึ่งนะคะ คือเสร็จงานแล้วนะ ก็ค่ำๆแบบนี้พี่นาก็จะมาเล่นกับ น้องเหมียวนะคะ ให้ความรักความอบอุ่นเขาหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าเขาคิดถึงเรานะ จะนั่งมองพี่นาตลอดอะ พอพี่นาว่างเข้ามานี่โอ้โห วิ่งพันแข้งพันขาเลยนะคะ ค่ะ พี่นาก็ มาให้ชมความน่ารักนะคะ ก็จะปล่อยเขาไปวิ่งเล่นกันแล้วค่ะ ชักเริ่มแล้ว ชักเริ่มอึอะอึอะ ยายปล่อยหนู หนูจะไปเล่น ก็จะมีตุ๊กตาให้เขานะ ชอบมากเลยนะ กำลังซนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ